บอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของแอมตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพุธนั่นคือวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะเราจะส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เหมือนเดิมนะคะและสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสำหรับโปรในวันนี้นะคะแอมยังคงจัดเป็นไม้ชุดนะคะมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึงสิบชุดด้วยกันนะคะในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดหกต้นนะคะแอมจัดให้ในราคาที่สามร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะค่อยๆรับชมนะคะค่อยๆเลือกนะคะถูกใจชุดไหนนะคะก็โทรมานะสำหรับท่านใดที่ไม่มีแอดไลน์ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีไลน์นะคะก็สามารถใช้เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีได้นะคะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาลูกค้าไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นี้กันเลยค่ะมาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะในชุดที่หนึ่งแอมจัดอะไรให้บ้างขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะแอมจัดเท้ารำไพให้หนึ่งกระถางค่ะส่วนต้นที่สองนะคะแอมจัดไม้ป้ายแดงๆนะคะมีชื่อว่าซับเจริญป้ายแดงสวยมากค่ะต้นนี้นะและต้นที่สามนะคะแอมจัดเอกวาดอร์ไปให้หนึ่งรายการนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้รหัส เค สาม นะคะเลี้ยงนอกตู้โทนสีสวยมากๆนะคะแอมแนะนำเลยนะลูกค้าเก่าจะทราบกันดีค่ะว่าลูกไม้รหัส เค สาม นี้สวยมากๆนะคะมาต่อกันที่กระถางที่ห้าค่ะนี่เลยนะคะแอมจัดอาทิตย์อุทัยไปให้หนึ่งรายการนะคะกัดสีสวยกระดูกชัดเจนนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะมีชื่อว่า มาเอ่อนายมั่นปืนยาวนะคะไม้นายมั่นปืนยาวกระถางนี้จะมีทั้งหมดสองต้นนะคะเป็นไม้เก่าที่น่าสะสมนะคะโตไปกัดสีแดงสวยนะคะตัดด้วยขอบนะคะขอบขอบสีเขียวแล้วก็กระดูกเขียวนะคะสวยมากนะลองไปทำฟอร์มกอกันดูนะคะฝากไม้สวยๆในรายการชุดที่หนึ่งนี้ไว้ด้วยนะคะสวยน่าเก็บทุกรายการเลยค่ะมาต่อกันที่ชุดที่สองนะคะแอมจัดอะไรให้บ้างสำหรับหน้าไม้ในชุดนี้นะคะขอเริ่มที่ต้นแรกเลยนะคะแอมจัดเจ้าจักรพรรดิป้ายสวยๆให้หนึ่งรายการนะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างป้ายนะคะมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะเป็นบอนกาบนะคะสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะและต้นนี้นะคะยังคงความด่างอยู่นะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะติดด่างไปด้วยค่ะหน้าเก็บนะต้นนี้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ และรายการที่สี่ค่ะแอมจัดลูกไม้นะคะไม้เหลืองไปให้หนึ่งรายการนะคะเขาจะมีเม็ดเล็กๆนะคะกระจายเต็มใบนะเขาจะมีเม็ดสองสีนะคะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะสวยนะคะเดี๋ยวโตขึ้นนะคะเม็ดเขาก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะแล้วมาต่อกันที่ต้นที่ห้านะคะแอมจัดเมืองใหม่ไปให้หนึ่งรายการนะคะใบกลมนะคะกระดูกแดงเม็ดสองสีนะคะมีเม็ดแดงใหญ่และเม็ดแดงเล็กกระจายเต็มใบนะคะสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะและต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะอ่ะมาแนะนำกันที่ต้นแรกก่อนนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าซากุระนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไทยนิยมโตไปจะออกโทนสีชมพูเม็ดขาวแล้วก็เม็ดแดงนะคะแล้วก็นะคะต้นเล็กๆนะคะต้นนี้นะก็จะเป็นไทยนิยมเช่นกันนะคะไทยนิยมกระถางนี้ลูกค้าจะได้รับไปสองต้นแล้วก็ซากุระหนึ่งต้นนะคะโตไปกับสีชมพูบางๆสวยมากบางเห็นมือเลยนะคะซากุระต้นนี้นะสวยน่าเก็บนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอสวยเลยนะคะฝากไม้สวยๆนะคะทั้งหกรายการในชุดที่สองนี้ไว้ด้วยนะคะ ต่อกันที่รายการชุดที่สามนะคะหน้าไม้ทั้งหกต้นแอมจัดอะไรให้บ้างในชุดนี้นะคะขอแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายสีชมพูสวยๆนะคะน้องแข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแนะนำค่ะมือใหม่ค่ะชุดนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นนะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะกระถางที่สองนะคะมีชื่อว่าสุดรักนะคะลักษณะทรงใบไทยพื้นใบสีเขียวนะคะมีความด่างขาวด่างชมพูและด่างเหลืองนะคะต้นนี้มาครบทุกสีเลยนะคะน่าเก็บมากค่ะและต้นนี้นะคะที่แอมจัดให้นะเป็นม้าแก้วป้ายนะคะซึ่งเห็นไหมคะอ่าลูกค้าเห็นไหมคะนี่คืองานป้ายของเขานะคะสวยค่ะม้าแก้วต้นนี้ให้โทนสีที่สวยกระดูกเด่นเป็นไม้ป้ายอีกเช่นกันนะคะมาต่อกันที่กระถางที่สี่นะคะต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะขอบชั้นนอกสีแดงขอบชั้นในสีเขียวสวยมากค่ะโตไปคือสีสดมากๆค่ะต้นนี้นะมาต่อกันที่รายการกระถางที่ห้าค่ะต้นนี้นะคะแอมจัดเมืองใหม่ให้หนึ่งรายการนะคะทรงใบกลมๆกัดโทนสีชมพูสวยนะคะแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นะคะและชุดนี้นะคะที่เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะแอมจัดต้นนี้ให้นะคะก้อนนี้ลูกค้าจะได้รับไม้ไปถึงสองชื่อนะคะชื่อแรกนะคะชื่อนี้มีชื่อว่าหอกสตโลหะค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีลักษณะทรงใบหอกนะ มีชื่อว่าชมพูพานโตไปกับสีชมพูนะคะบางใบนะเมื่อเขาแข็งแรงนะคะเขาจะก็จะมีความป้ายมาด้วยนะคะต้นนี้สวยน่าเก็บนะคะเป็นไม้เก่าที่สวยมากๆค่ะ ฝากหน้าไม้ทั้งหกรายการในชุดที่สามนี้ไว้ด้วยค่ะต่อกันที่รายการชุดที่สี่นะคะต้นแรกนะคะแอมจัดเศรษฐีพันล้านนะคะสวยๆให้หนึ่งรายการกระดูกแดงสวยเลยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะต้นที่สองนะคะแอมจัดเบญจรงค์น้ำทองไปให้หนึ่งต้นนะคะสวยมากนะเบญจรงค์น้ำทองนะคะน้องเป็นไม้ที่แตกหน่อเก่งมากๆนะคะแนะนำเลยค่ะและต้นนี้นะคะแตกหน่อเก่งเช่นกันนะคะมีชื่อว่าเทลาปตีนะคะลักษณะการกัดสีจะออกด่างนะคะด่างชมพูด่างขาวนะคะต้นนี้สวยน่าเก็บเช่นกันนะคะ รายการที่สี่นะคะแอมจัดพัทยานะคะทรงใบกลมๆกลมแบบเหมือนทรงถ้วยเลยนะคะต้นนี้สวยค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะและมาต่อกันที่ตับเดือนนะคะชุดนี้แอมจัดตับเดือนให้สองเดือนเลยนะคะนี่เลยมาที่ต้นแรกต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะสวยค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะเดือนกันยายนนะคะไม้ฟอร์มกอนะลูกค้าจะได้รับไปถึงสองต้นเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะนี่เลยนะคะน่าเก็บอีกแล้วค่ะชุดนี้นะคะฝากไม้สวยๆนะคะทั้งหกรายการในชุดที่สี่นี้ไว้ด้วยค่ะต่อที่รายการชุดที่ห้านะคะตอนแรกที่แอมถืออยู่นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะขอบแดงชัดเจนกระดูกแดงชัดเจนต้นนี้สวยเหมาะสำหรับการตั้งแม่มากๆนะคะให้ดูหลอดใหม่มานะคะก็ด่างสวยเช่นกันนะคะมาต่อกันที่รายการกระถางที่สองนะคะแอมจัดเท้ารำไพปลายแดงๆให้หนึ่งรายการนะคะความสูงจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เซนนะคะและมาต่อกันที่ไม้ต้นนี้ค่ะกระถางที่สามนะคะแอมจัดเหลืองเปรมมากรไปให้หนึ่งรายการนะคะลักษณะทรงใบไทยเม็ดสีแดงตัดด้วยงานกระดูกเหลืองนะคะสวยมากนะคะและต้นนี้นะคะแอมจัดไม้เก่าไปให้หนึ่งรายการนะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะตัวไปกัดสีแดงตัดด้วยขอบเขียวและกระดูกเขียวสวยมากนะคะแนะนำเลยอีกเช่นกันนะคะต้นนี้นะคะชื่อเป็นมงคลมากค่ะมีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะต้นนี้น้องสวยนะคะสีออกโทนแบบโอรสหวานละมุนเลยนะคะต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะแข็งแรงมากๆค่ะและต้นนี้นะคะไม้ฟอร์มกอที่แอมจัดให้นะคะก่อนนี้ลูกค้าจะได้รับหน้าไม้ไปถึงสามชนิดเลยนะคะใบแรกที่แอมถืออยู่นี้นะคะมีชื่อว่าสีเบญจรงค์นะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไทยนิยมนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่า จุฬาลงกรณ์นะคะสวยมากค่ะนี่เลยนะคะเป็นฟอร์มกอได้ไปถึงสามชื่อนะคะฝากไม้นะคะสวยๆทั้งหกรายการในชุดที่ห้านี้ไว้ด้วยค่ะต่อกันที่ชุดที่หกนะคะชุดนี้แอมจัดอะไรให้บ้างนะคะขอแนะนำต้นแรกก่อนนะคะต้นนี้นะคะแอมจัดสุดรักนะคะด่างขาวสวยๆให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้น่าเก็บมากๆน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะและมาต่อกันที่รายการกระถางที่สองนะคะแอมจัดองค์หญิงทอฝันไปให้หนึ่งรายการนะคะปลายสวยฮับฮับมาแล้วนะคะและต้นนี้นะคะที่แอมจัดให้นะคะกระถางที่สามนะคะมีชื่อว่าเพลินนาลานะคะกัดสีชมพูมีความด่างขาวด่างชมพูนะคะนี่เลยนะให้ดูความกัดสีของเขานะคะสวยมากๆค่ะต้นนี้นะและรายการที่สี่นะคะกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ทิมโตไปคือใบใหญ่มากๆค่ะน้องแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะใหญ่นะต้นนี้คือใหญ่ใบเขาใหญ่สามารถปิดหน้าเราได้เลยนะคะแนะนำค่ะต้นนี้น้องแข็งแรงนะคะเมื่อไม้เริ่มเป็นหัวสามารถเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะคะทนแดดทนฝนค่ะและต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้จากทางสวนแอมนะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวแอมจะไปตั้งชื่อนะคะเดี๋ยวมา หลังจากที่ไปตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะมาแจ้งในทาง YouTube นะคะฝากไว้ด้วยนะคะลูกไม้ต้นนี้นะต้นนี้ค่ะเป็นรายการสุดท้ายนะคะแอมจัดไม้แก้วไปให้หนึ่งรายการนะคะเป็นไม้โชว์กระดูกสวยมากๆนะคะลักษณะออกทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่นะคะนี่เลยต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแข็งแรงมากๆค่ะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้งหกรายการนี้ด้วยนะคะจัดไว้อยู่ในชุดที่หกค่ะต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะชุดนี้สวยมากๆค่ะน่าเก็บอีกแล้วนะคะเดี๋ยวแอมขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะนี่เลยป้ายแดงสวยๆนะคะแอมจัดทรัพย์เจริญไปให้หนึ่งรายการนะคะส่วนต้นเล็กนี้ไปนะคะเป็นนางฟ้านะคะเป็นไม้ก่อนะคะลูกค้าจะได้รับไปถึงสองต้นนะคะและรายการนี้นะคะสวยมากนะลักษณะทรงใบไทยเม็ดสีแดงใหญ่นะคะมีความด่างชมพูด่างแดงนะคะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ด่างนะต้นนี้ไม่มีชื่อนะคะสวยน่าเก็บอีกแล้วค่ะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทิพวารีนะคะซึ่งผ่าแผงมาจากดารานพรัตน์นะคะทรงใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ให้ฟอร์มใบที่ดกนะคะมาต่อกันที่กระถางที่สี่นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวพื้นใบสีขาวลักษณะทรงใบยาวเม็ดสีแดงสวยเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะและต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าใบไผ่ขวัญสิรินะคะนี่เลยน้องเป็นไม้ใบไผ่ที่ออกลักษณะด่างและป้ายนะคะต้นนี้นะเดี๋ยวรอเขาสร้างหัวก่อนนะเขาจะฉายแววออกมาสวยให้ลูกค้าได้เชยชมแน่นอนนะคะและไม้ฟอร์มกออีกหนึ่งรายการนะคะที่แอมจัดให้นะคะเป็นไม้กาบนะมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะติดด่างป้ายเช่นกันนะคะนี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูนะก้อนนี้ลูกค้าจะได้รับไปสองต้นแบบนี้เลยนะคะฝากไม้นะคะสวยๆทั้งหกรายการในชุดที่เจ็ดนี้ไว้ด้วยค่ะต่อกันที่รายการชุดที่แปดนะคะหน้าไม้ทั้งหกรายการนี้แอมจัดอะไรให้บ้างขอแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะมาแล้วนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะซึ่งผ่าแผงมาจากบางใหญ่นะคะให้ดูการแผลงของเขาสิคะจะมีความด่างเหลืองด่างชมพูสวยๆนะเป็นงานเม็ดด้วยนะคะเม็ดสองสีหรือสามสีนะมีทั้งเม็ดขาวเม็ดแดงแล้วก็เม็ดสีชมพูบางๆนะคะสวยค่ะต้นนี้แนะนำเลยนะและรายการต่อมาต้นที่สองนะคะแอมจัดเศรษฐีพันล้านไปให้หนึ่งกระถางค่ะส่วนกระถางนี้นะคะมีชื่อว่านพเก้าเป็นไม้ป้ายอมตะที่น่าสะสมนะคะและไม้เหลืองนะคะชุดนี้ลูกค้าจะได้รับไปถึงสองต้นนะคะต้นแรกนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองเปรมากรนะคะส่วนต้นนี้เป็นไม้เหลืองที่แอมจำชื่อไม่ได้นะคะโทนสีเขาจะออกเหลืองส้มนะคะสวยน่าเก็บนะและไม้ฟอร์มกอชุดนี้นะคะแอมจัดแบบนี้ไปเลยนะลูกค้าจะได้รับไปถึงสามชื่อเลยนะคะสำหรับไม้ฟอร์มกอกระถางสี่นิ้วนี้นะคะชื่อแรกนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่ามนต์สวรรค์ส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้กาบนะคะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะกัดสีสวยเช่นกันนะคะส่วนต้นเล็กๆนะคะที่กำลังจะขึ้นมานะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าชมพูพานนะคะน้องเป็นไม้เก่าที่น่าสะสมลักษณะทรงใบหอกนะคะนี่เลยฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะทั้ง หกรายการในชุดที่แปดนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่เก้านะคะหน้าไม้ทั้งหกต้นนะคะแอมจัดอะไรให้บ้างขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะแอมจัดป้ายสวยๆไปให้หนึ่งกระถางนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะแอบติดด่างสวยมาด้วยนะคะขอบใบสวยนะต่อกันที่รายการนี้นะคะลูกค้าจะได้รับไม้ฟอร์มกอนะคะไปถึงสามต้นเลยนะคะต้นแรกเป็นลูกไม้กัดสีจากทางสวนนะคะการกัดสีจะออกโทนสีชมพูหรือสีแดงนะคะกระดูกสวยนะต้นนี้นะคะและต้นนี้นะคะเป็นธาตุบางแก้วหน้าหวานหวานนะคะส่วนต้นนี้เป็นแม่กองนะคะสวยเลยลูกค้าก็จะได้รับไปกอนแน่นๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะลักษณะทรงใบหอกนะคะมีชื่อว่าชมพูพานนะคะสวยมากค่ะออกโทนสีชมพูกระถางนี้มีสองต้นนะคะและต้นนี้นะคะต้นที่ห้านะคะแอมจัดโพแก้วไปให้หนึ่งรายการต้นนี้ก็สวยเช่นกันนะคะและไม้เก่านะคะเป็นต้นสุดท้ายนะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวกัดสีแดงนะคะตัดด้วยกระดูกเขียวและขอบตัดด้วยขอบสีเขียวสวยนะคะต้นนี้น่าเก็บมากๆนะคะเลี้ยงนอกตู้แข็งแรงมากๆค่ะลูกค้าค่ะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งหกรายการในชุดที่เก้านี้ไว้ด้วยนะคะ มาถึงรายการชุดที่สิบแล้วนะคะหน้าไม้ทั้งหกต้นนะคะแอมจัดอะไรให้บ้างขอแนะนำต้นนี้อีกเช่นเดิมนะคะต้นนี้มีชื่อว่าซับเจริญนะคะเป็นไม้ป้ายโทนแดงที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะดีเลยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างป้ายสวยเช่นกันนะคะแอมจัดเพชรสุวรรณโชติไปให้หนึ่งกระถางค่ะและมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างเช่นกันนะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรนะคะทรงใบดกให้โทนสีสวยนะคะขึ้นละการขึ้นลายของน้องนะคะเขาจะค่อยๆชัดเจนนะคะเมื่อไม้เริ่มสร้างหัวนะต้นนี้โทนสวยนะคะแล้วก็ใบดกทิ้งใบยากนะคะฝากไว้ด้วยนะแตกหน่อเก่งอีกเช่นกันนะคะนี่แหละค่ะข้อดีของฉัตรธินกรนะคะและมาต่อกันที่รายการนี้นะคะแอมจัดศิลาหุ้มทองไปให้หนึ่งรายการนะคะโทนสีสวยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ต้นนี้กระถางที่ห้านะคะแอมจัดตับวันไปให้หนึ่งวันนะคะมีชื่อว่าวันพฤหัสนะคะต้นนี้นะคะสวยมากๆนะคะเลอะฝากไว้ด้วยนะและรายการสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะแอมจัดเพชรติวานนท์นะคะแผลงแดงนะคะให้หนึ่งต้นนะเขาจะมีฟอร์มใบที่สวยนะคะใบดกมากๆนะคะโทนสีแดงๆนะคะชุดนี้โทนสีสวยทุกกระถางเลยนะคะให้ดูมุมสูงนะสวยน่าเก็บมากเลยนะคะชุดที่สิบนะแอมแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่นะคะน้องทั้งหกต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะฝากไม้สวยๆทั้งหกรายการในชุดที่สิบนี้ไว้ด้วยค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้งสิบชุดใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะแอมจัดโปรนะคะมาให้ในราคาที่สาม ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่มีความสนใจอยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะลองรับไม้ชุดโปรนี้ไปฝึกมือเลี้ยงกันดูนะคะน้องสวยแข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นนะคะหากท่านใดมีข้อสงสัยนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะถ้าแอมมีเวลาว่างจากการทำงานแล้วนะคะแอมจะรีบตอบกลับให้ครบทุกท่านนะคะฝากไม้สวยๆโปรดีๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ